สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธริยาดีด้า อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4เลขที่35ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิยภารักษา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4เลขที่28สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณภัสสอนจ้อยม2/4เลขที่32ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์เรื่องเครื่องดูดฝุ่นกันนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดกล่องให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่าตัวฐานพัดลมโดยการใช้เมจิกวาดเป็นสี่เหลี่ยมให้เท่าฐานพัดลมที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนำหัวแร้งเจาะตามที่วาดเมจิกไว้ค่ะขั้นตอนที่2นะคะ เราจะนำปืนกาวมาทาบริเวณที่ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำตัวพัดลมนะคะ มาติดบริเวณที่เราทาปืนกาวไว้เมื่อสักครู่ และติดซ้ำให้แน่นกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันมั่นคงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำหัวแรงนะคะ มาเจาะให้เป็นรูวงกลมเท่ากับท่อลูกฟูกที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะเราจะนำปืนกาวมาทาบริเวณรูวงกลมที่เราตัดไว้นะคะ กับท่อลูกฟูกให้ติดแน่นนะคะ ค่ะเราจะนำหลอดยาสีฟันนะคะ มาตัดให้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วนำปืนกาวมาทารอบบริเวณหัวท่อกับยาสีฟันให้ติดแน่นกันค่ะ
ต่อไปจะทำตาข่ายเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้าพัดลม โดยนำลวดมาดัดเป็นสี่เหลี่ยมให้พอดี แล้วนำผ้าขาวบางมาติดกับลวดที่ดัดไว้ กับ กล่อง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำสายไฟกับพัดลมมาต่อกัน โดยที่ขั้วบวกต่อกับขั้วบวก ขั้วลบต่อกับขั้วลบค่ะ แล้วก็ต่อสายไฟเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนำตัวอะแดปเตอร์มาต่อกับตัวแจ็คค่ะ
นี่นะคะเราก็ทำสิ่งประดิษฐ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องดูดฝุ่นกันนะคะ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ยังประหยัดค่าใช้จ่ายและแรงงานของคนด้วยนะคะ
สรุปได้ว่าเครื่องดูดฝุ่นจากกล่องพลาสติกเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำได้ง่าย แต่ต้องใช้ความอดทนและเวลาในการทำพอสมควร แต่ประโยชน์มีมากมายถึงแม้ว่าเครื่องดูดฝุ่นจะขาดความทนทานแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปของเราจนจบนะคะ กลุ่มสมองถั่วเขียวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ